ใบเฟิร์นพูดถึงมาร์ชเผยสถานะชัดเจนแล้วล่ะค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกที่ทุกท่านรู้จักกันดีค่ะ เธอคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือ นางเอกอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ก่อนหน้านี้เห็นได้ว่าแฟนๆเนี่ยลุ้นกันหนักมากในความสัมพันธ์ของใบเฟิร์นและมาร์ชที่หลายคนเชียร์อยากจะให้ทั้งคู่เป็นมากกว่าเพื่อน เพราะเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยโมเมนต์มันน่ารักตลอด แค่มีเข้ากันดีทำเอาแฟนคลับเองก็ฟิน ล่าสุดใบเฟิร์นไปงานอีเวนต์ค่ะ ชี้แจงถึงเรื่องนี้ เมื่อนักข่าวถามว่ามาร์ชที่หลายๆคนมองว่าเคมีได้กันเนี่ย ตอบแล้วเป็นยังไงกับมาร์ชซึ่งนั่นก็คือเป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อนกันมานานหลายปี พร้อมกับคำออกมาบอกว่ามันตลก พร้อมเผยว่าตัวของเธอเองเป็นคนสนิทกับเพื่อนผู้ชาย แต่เป็นเพื่อนกันจริงๆ ไม่เคยข้ามเส้นหรือมีอะไรแบบนั้น อยู่กับเพื่อนผู้ชายคนไหนเราก็เป็นข่าวหมด โดยเธอยังทิ้งท้ายอีกว่าตอนนี้เนี่ยเปิดใจอยู่แต่ยังไม่มีใครเข้ามาลั่นหนุ่มๆสามารถจีบได้นะ โดยเธอเองก็โสดอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยค่ะ